ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hasawa ในคลิปนี้ผมก็จะมาแชร์วิธีที่ผมใช้ไต่จาก rank Grandmaster สู่ Magic Awakened ภายใน 1 สัปดาห์นะครับ คลิปนี้เนี่ยอัดวันที่ 26 กรกฎาคมนะ ผมเพิ่งขึ้น Magic Awakened เมื่อวานคือวันที่ 25 ถ้าคลิปล่าสุดที่ผมลงตอนคลิปแรกเนี่ย ก็จะเป็นผมขึ้น Grandmaster นะฮะภายใน 1 สัปดาห์ ก็ถัดจากวันนั้นเมื่อวานก็จะเป็น 1 สัปดาห์พอดีนะฮะประมาณนั้นนะ ผมมาให้ดู win rate ก่อนนะครับ โดยเกมทั้งหมดจาก Novice มา Grandmaster เนี่ยผมเล่นไปประมาณ 451 เกมนะ win rate อยู่ที่ 68%ก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ Deck ที่ใช้เยอะเนี่ย แฮกกิตเนี่ยผมไม่ต้องดูก็ได้ครับ 98% win rate เนี่ยคือเป็นช่วง rank แรกๆนะฮะ ช่วงถึงแพลตินัมมั้งครับ ตัว deck ที่ผมเล่นหลังๆบ่อยๆเนี่ยจะเป็น Hermione นะ win rate อยู่ที่ 73%ก็ไม่ค่อยแย่ครับ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ เริ่มแรก deck ก่อนนะฮะ เข้าไปดูเล่นขับนะ เมื่อเราขึ้น Grandmaster จนถึงช่วง 8,100 เนี่ย มันจะมีตรงนี้ฮะ มันจะเป็น global ranking นะซึ่งจะให้เราเล่น 3 deck ให้เราเลือกมา 3 deck แล้วเราก็จะแบนเขา1 deck แล้วเราก็จะเลือก2 deck ใช่ไหมฮะ จากที่เขาแบนเราไป เรามาเริ่มกันที่ว่าเล่น deck อะไรดีดีกว่าครับ เรามาดูการ์ดกันก่อน Deck เนี่ย deck meta ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีอยู่3คนนะฮะ ก็จะเป็น ตัวของ Bellatrix อันนี้ meta อยู่แล้วเก่งมาก ต่อมา ผมว่าแฮกิตก็เป็น meta อีกคนหนึ่งครับ เป็นเอโคที่เก่งเหมือนกัน อีกใบหนึ่งอีกเอโคนึงผมขอเลือกเป็น Hermione นะ ที่คิดว่าเป็น3หน่อที่เก่งที่สุดสามารถเลือกไปได้ หรือว่าถ้าใครเล่นอวดาเก่งเนี่ย จะเลือกดอบบี้ไปให้เขาแบนก็ได้นะ หรือว่ามั่นใจในอวดาก็เล่นดอบบี้ซะเลยนะ แนะนำเอโคคร่าวๆ ต่อมาเราจะจัด deck ยังไงเนี่ย ให้มาดูก่อนว่าการ์ดใน ID เรานะฮะ ใบไหนในเวลเยอะๆบ้าง โดย ID ผมเนี่ย การ์ดที่เวลเยอะๆเนี่ยจะมีโกเลมที่เป็นเวล11 มีบอมบ็อกที่เป็นเวล11ใช่ไหมครับ ก็เลยเลือกที่จะเล่น Bellatrix นะ เป็น list นี้นะ แล้วก็อีก deck หนึ่งเป็น Hermione ทันเดอร์สตอร์มกับ วิสแบงนะวิสแบงผมก็11เหมือนกัน ผมก็เลยเลือกที่จะเล่น เป็น Hermione แล้วก็ Bellatrix เนื่องจากเลเวลการ์ดของผม2ใบนี้เยอะนะฮะ เป็นการ์ด meta ที่พึ่งพาได้ หรือถ้าทุกคนการ์ด meta เวลมาเยอะเนี่ย ก็ลอง ดูก็ได้ครับว่าเราถนัด deck อะไร เราเล่น deck ไหน win rate ดี หรือว่าเล่นแล้วสนุกเล่นแล้วชอบ ก็ให้ เลือก deck นั้นมาเป็น deck หลักนะครับ โดยอยากให้เลือกสัก2 deck นะ เพราะว่าเมื่อใครคนใดคนหนึ่งถูกแบนเนี่ย จะได้เล่นอีกคนได้นะ แล้วก็ต่อมา ก็ขอแบบ การแบน pick เนี่ยสำคัญแค่ไหนนะ แบบเราเลือกมา3 line up ของเราเป็น3 deck นะครับ อีกฝั่งก็จะมี3 deck เหมือนกัน ให้เราแบน deck ที่เราไม่อยากเจอที่สุด โดยที่ deck เราเนี่ยเจอแล้วแบบเจอ deck นั้นแล้วมันจะลำบากอ่ะ ให้แบนทิ้งไปได้เลยนะ สำคัญแค่ประมาณนั้นครับ แล้วก็เราเลือก2 deck ที่เรามั่นใจใช่ไหมพอ deck เรามั่นใจถูกแบนไป deck หนึ่งเนี่ยให้เราหยิบอีก deck หนึ่งมาเล่นก็ได้ครับ โดยผมอาจจะ ก่อนหน้านี้ตลอดที่3ช่วงนี้ครับ ผมเป็นแฮกิต และส่วนใหญ่แฮกิตผมก็โดนแบนนะ เมื่อแฮกิตโดนแบนเนี่ยผมชอบเล่น Hermione ผมก็เลือก Hermione รัวๆเลยครับ เอาละ อันนี้คือการจัด deck แล้วก็ การ pick แบนนะ ต่อไปสิ่งสำคัญเลยครับ คือเข้าไปเล่นแล้วเนี่ย เนื่องจากเกมการ์ดเกมนี้ครับ เป็นเกมการ์ดที่ interactive กัน real time ไม่ใช่เกมการ์ดที่เล่นกันเป็น turn turn ใคร turn มัน ถ้าเป็นเกมการ์ดแนวนั้นเราจะมีสติมีเวลาคิดใช่ไหมครับ แต่เกมเนี้ยสิ่งสำคัญมากๆ คือต้องมีสติเลยครับ ก็เดี๋ยวเปิด replay ให้ดูก่อนนะเอาเป็นเกมที่ผมยังมีสติก่อน ก็ผมใช้2 deck เป็นเบลล่ากับ Hermione นะ งั้นก็ขอเปิดเบลล่าให้ดูก่อนเลยนะครับ เบลล่าผมแบนแฮกิตตลอดนะ เวลาผมเจอผมไม่ชอบแฮกิต นี่ Hermione ผมโดนแบนผมเลยเลือกเล่นเบลล่า เอาละ แล้วเขาเป็น rank Magic Awakened แล้วด้วยนะ ก็ skip ไป ช่วงแรกก็ยืนรอ mana กันนะ ผมก็กดดันไปเลยครับ เป็นเบสบอลกับเส้นนะ เขา bomb มาผมอยากเคลียร์แต่คงเคลียร์ไม่ไหว ผมก็เลยเลือกที่จะ bomb กับแปดไปเลยนะครับ ก็จะทำลาย golem กับไททันเขา ตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าเขาเล่นเอ็กโคอะไรนะ โอเค ทีนี้ผมเลือกที่จะใช้เมฆเพื่อเก็บเกรดให้ Death Eater มาไวๆนะ แต่เมฆดันไปเล็งเจ้านิบเลอร์ซะอย่างนั้น อันนี้เขาเล่นพลาดนะฮะเขารีบวูเปอร์เกินไปทำให้วูเปอร์เลื่อน low มา โดนเมฆไปหน่อย หรือไม่รู้เขาจงใจหรือเปล่า อันนี้ Death Eater ตัวแรกเรามาแล้วนะครับ ก็เลยกดดันต่อด้วยเบสบอลแล้วก็เต้นเลยนะ
All right, everyone,
อันนี้เขาลอย
we're in this together now.
สวนมาครับ พร้อมกับ golem นะ ตอนนี้จะเป็นช่วงที่บอร์ดเราตามนะครับ ก็ให้ตั้งสติไว้ฮะ อันนี้ผม golem เพื่อจะมาเคลียร์ลอยแล้วก็เคลียร์ golem อีก2ตัวนะครับ บอร์ดเราตามแล้วก็ค่อยๆสวนครับ เป็นทีใครทีมันนะ เรานำเขามาแล้ว เขานิบเลอร์เพื่อ ramp mana นะ ผมก็เลือกที่จะเมฆเก็บเกียร์ Death Eater แต่ก็ยังไปโดนนิบเลอร์อีกแล้วฮะ อันนี้ผมพลาดนะ นะครับวูเปอร์จะมากดดัน golem เรา พร้อมระเบิดด้วย ผมก็เลยเลือกที่จะรีบเบสบอลเคลียร์ระเบิดนะ แล้วก็วูเปอร์ด้วย พยายามให้ยิงไปลายเดียวกันจะแรงมากครับเบสบอล แล้วก็เต้นตีไปบอลไปเขากดดันเราด้วยโกเลมไปแล้วนะ แล้วเขาก็รีบมากรนากาวมาผมก็เลยวิ่งไปไอวี่ลบเลยครับ แล้วก็โกเลมมาครับ tempo พร้อมระเบิดเลยครับ อันนี้จะเป็นทีที่เรากดดันเขาแล้วนะ ระเบิดเราแตกไปไม่เป็นไรครับ อันนี้ผมที่จะเมฆเคลียร์บอมกับเพิ่มเกรดเดเตอร์เรามาพอดี นะเขาเลือกที่จะโกเลมนะ เราก็เบสบอลเต้นกดดันเขาไปเรื่อยๆครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เลือดผมตามเขาอยู่นะ แต่บอร์ดเราค่อนข้างแข็งครับ เขาไม่รีบเคลียร์เดเตอร์ด้วยเราได้ จี EP แล้วเขารอนมาครับจังหวะนี้ผมคูซิโอเคลียร์รอนไป ค่อยๆเล่นครับ นี่ผมเมฆเพื่อที่จะเก็บเกียร์เดเตอร์เหมือนเดิมครับ จะเห็นว่าเมฆเป็นการที่เก็บเกียร์ให้เบลล่าไวมากนะ ค่อนข้างดีครับ ผมรอเขาโกเลมผมก็ค่อยใช้รอนนะแค่นี้ เขารีบบุ๊กมาด้วยทำให้บุ๊กเขาโดนกินแล้วก็ชนไปพร้อมกัน เดเตอร์ตัวที่3เรามาแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่เราได้เปรียบที่สุดแล้วครับ กดดันอีกฝ่ายก็ต้องช่วงนี้เลย Bellatrix แต่ที่เรารอจังหวะมานานนะ เขารอนมาแต่คิดว่าสายไปแล้วครับ เรา เลือดเขาน้อยเกินไปนะ GG ครับสำหรับเกมนี้ เกมนี้ผมยังมีสติอยู่นะ ต่อไปไปดู Hermione บ้าง Hermione เกมที่น่าสนใจเป็นเจอ Bellatrix ครับ list เดียวคล้ายๆกับที่ผมใช้นะ แต่เขาใช้ Hermione นะคนนี้ pick ban ผมแบนแฮกิตตลอดเสมอครับผมไม่ชอบแฮกิตที่สุดอันนี้ Hermione เราหลุดเราก็เล่นเลยครับ อย่าลืมนะครับว่า deck ที่เราเล่นเนี่ยเป็น deck ที่เราเล่นสนุกแล้วก็เล่นเป็นก็จะดีฮะ แต่ว่าเล่นเกมก็เล่นให้สนุกนะครับ ลืม skip นะครับ อันนี้เลือดไม่ต่างกันมากนะ ไม่เป็นปัญหา นี่ผมคาสด้า1นะฮะ tempo แล้วก็เพื่อให้วน companion ต่อไปไว หมอกคุมไว้ แล้วก็นกไว้นะเพื่อ run การ์ดบนมืออันนี้ผมบินเคลียร์แมงป่องเลยนะฮะ อันนี้ผมจะเอ็กโพโซให้เขารับบอลไม่ทันเนี่ยเหมือนจะรีบไป อันนี้ผมยืนรออินเฟทัสวิดแบงเป็น combo ฮะเพราะว่าวิดแบงผมเวลเยอะผมเลยเล่น list นี้นะ ก็ยืนรอ มานากันทั้งคู่ เขา Hermione พร้อมกับเมฆมานะ เกตเบลล่าเขาจะขึ้นไวมาก นี่เราก็รอครับ บอร์ดเราโดนกดดันอย่างหนักเพราะว่าเราเป็น Hermione นะ ผมหลบรอรอนอินเฟทัสให้เดเตอร์เขาไม่คูโซใส่เรานะฮะไม่งั้นเราเจ็บเกินไป
All right, everyone, we're in this together now.
รอนมา เราก็เริ่มสวนได้ครับ
Oh, this isn't what the book said.
นี่ฮะปอดเขาหายไปหมดแล้ว
Bombastic bomb.
นี่ผมบินชนบอมบ็อกนะ จะเคลียร์บอมบ็อกให้ไวที่สุดบอมบ็อกปล่อยไว้นานมันแรงเกินไปฮะ
Atmosphere charge.
เขาเมฆมาเพื่อที่จะเคลียร์หมากับรอนนะครับ ผมก็ถอยไว้ตั้งหลักก่อน
Sorry, mate. I'm done for.
รอที่จะ อินเฟทัสแล้วก็วิสแบงครับ นี่เอฟโซเคลียร์มือไปนะฮะมานาเต็ม ก็เมฆหลบ เขาเบสบอลมาโดนได้ยังไงก็ไม่รู้นะเลยวิสแบงไปครับหนึ่งที ก็เคลียร์บุ๊กไปครับ อันนี้เราค่อนข้างได้เปรียบนะฮะเลือดเรานำมาแล้ว เอาโกเลมตามมา อันนี้ ผมเห็นเลือดแล้วว่าเราเอ็กโพโซวิสแบงอีกทีหนึ่งยังไงเราก็ชนะนะ ก็เลยไม่รีบแล้ว ค่อยๆเดินหนีไปเรื่อยๆ เดินหลบเดินหนีใจเย็นๆไว้นะครับเวลาเล่น นี่ครับมีไฟทัสวิสแบงแล้วก็จบเกมครับ อันนี้ยังมีสติอยู่ แต่พอมาดูแบบ ในเมื่อเป็นเกมการ์ด real time เนี่ยฮะ สติสำคัญมากเพราะเราต้อง interact กับอีกฝั่งให้ทันใช่ไหมฮะอย่างเกมนี้ฮะ list คล้ายกันมากเล่นเจอ mirror นะฮะ list เหมือนกันเลยเวลการ์ดผมเยอะกว่าด้วย แต่ผมแพ้นะ เพราะว่าไม่มีสติครับโลกไปหน่อย สำคัญมากนะ นี่ผมแบนอวดาครับผมไม่ชอบเจอ ถ้าเขาแบน mage แล้ว ปล่อยอวดาหลุดเนี่ยผมจะสู้ยากมาก นะอันนี้เป็น mage mirror เลือดพอๆกันนะห่างกันนิดเดียว นี่ผมเห็นแล้วว่าเขาเป็น deck เดียวกัน ผมก็คาทาด้ามาก่อน ก็เอ็กโพโซเคลียร์มือครับการ์ดบนมือเราหนักเกินไปนะมีหมากับวิดแบง อ่ะทีนี้ เขาหมอกคุมมานาผมเต็ม ไปยืนรอก่อนนะ เวลาเราเล่นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องแบบมานา10ไม่ต้องรีบใช้การ์ดนะครับเรายืนรอก่อนได้นะ มานา10ก็ไม่ใช่เรื่องแย่ครับ อ่ะ นี่ก็วิดแบงเคลียร์ได้ทั้งคาซันด้าทั้งเขานะ นี่เขารองเท้าเปิดหมอกมาอินเฟทัสวิดแบงสวนเหมือนกันครับนี่เขาพลาดมาหน่อยเขาวิดแบงริมผมเลยไม่โดนจังหวะสุดท้าย ผมกะจะสวนแต่เขาหมอกหลบ Thunderstorm ครับเอ็กโพโซผลักมาก่อนนะ ผมจะกลับไป นั่นได้อันนี้ผมเปิดหมอกนะ แล้วก็คุมหลบ Thunderstorm ได้นิดหน่อยครับ เขาบินมาโฉบนะนี่ผมจะอัพพักนงให้โดนเขาด้วยแต่ไม่ทันครับโดนไปตัวเดียว ก็ยืนรอมาทั้งคู่นะเลือดพอๆกันเลยครับสูสีครับเกมนี้ ยังไม่มีอะไรนะ ยืนรอทั้งคู่ Deck เดียวกันเล่นเหมือนกัน เอ็กโพโซเคลียร์มือมั้ง ผมก็ Inflatus Whiz Bang ไปครับ อันนี้เขาเดินอยู่พอดีนะ เกือบไม่โดนครับ
All right, everyone.
เขาก็รอนมาที่จะบุกเรานะ เขาก็ Inflatus Whiz Bang มาเหมือนกันนะ เจ็บทั้งคู่
We're in this together now.
อันนี้ผมรีบหมาไปหน่อยครับ
That's it for me. Good luck.
เอ็กโพโซเขาออกมา แต่เขาบินมาพอดีนะฮะ ก็เลยไม่โดนเอ็กโพโซ อันนี้ผมเห็นเรียกเขาแล้วว่า Inflatus Whiz Bang เนี่ยยังไงเขาก็ตาย ผม Inflatus Whiz Bang ไม่โดนครับ จังหวะนี้ผมเริ่มโลกแล้ว อยากจะฆ่าเขาให้ตายแล้ว แล้วเขาก็โลกเหมือนกันนะครับ เพราะเขาก็อยากจะฆ่าผมเหมือนกัน ทั้งที่เดินกันอยู่ทั้งคู่นะที่ผมเอ็กโพโซไม่โดนครับ ยิ่งงุนงิดเข้าไปใหญ่ฮะจังหวะนี้ ก็เลยรีบเล่นแล้วนะฮะ เลือดแบบเขาเหลือเลือดนิดเดียวอ่ะ แต่เขาไม่ตายอ่ะ ผมหงุดหงิดมากตอนนี้ แบบ ถ้า Inflatus โดนก็จบเลยใช่ไหม แต่เขาเนี่ยเขาเดินเดินเดิน ผมหงุดหงิดมากแล้วผมก็ลืมเดิน จนเขา combo เราตายฮะ เห็นว่าสำคัญมากนะสติเล่นเกมการ์ดประเภทนี้นะ ที่ interact กันช็อตต่อช็อต สำคัญมากจริงๆครับ ก็ นี่ครับเป็นเส้นทางที่ผมขึ้นมาจาก Grandmaster นะ เห็นได้ว่าผมก็เล่นแต่ Hermione นะ ถ้า Hermione ไม่โดนแบน แต่เนี้ยมี Bellatrix บ้างบางเกมนะ ก็ชนะเรื่อยๆครับ จนมาถึง Magic Awakened ได้นะ ภายในประมาณ 1 สัปดาห์ ก็จะมีประมาณนี้ครับ เทคนิคผมมาแชร์ความรู้แล้วก็แชร์ประสบการณ์นะฮะที่ผมขึ้นมา สุดท้ายนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด ไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ด้วยนะ หรือถ้าใครมีคำถามอะไรหรือจะติอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ